คือแบบ คลิปแรกค่ะสวยสุดๆนะคะไม่คือคลิปนั้นนะมันเหตุเกิดจากตอนนั้นใช่ไหมก็คืออยู่คอนโดกับพี่ชายแล้วแบบ ก็คือดูหนังผีกันอยู่กับพี่แล้วตอนนั้นอ่ะพอดูหนังผีเสร็จอ่ะด้วยความที่เราปวดฉี่ปวดชิงช่องเราก็เลยไปห้องน้ำแล้วเราก็แบบตอนนั้นเราก็ปิดไฟอยู่เราไม่ได้เปิดไฟลุกไปห้องน้ำแล้วก็ปิดไฟอยู่ดูหนังอยู่กับพี่แล้วก็เพื่อนพี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบปิดไฟ แล้วพอหนูออกมาจากห้องน้ำอ่ะเขาก็รออยู่หน้าหน้าประตูห้องน้ำแล้วก็บูมหนูแบบ <laughs> แล้วหนูก็กรี๊ดอะหนูกรี๊ดแล้วพอหนูกรี๊ดเสร็จใช่ไหมอันนี้คลิปมันคือคลิปสั้นนะพอหนูกรี๊ดเสร็จอะหนูก็ไปเกาะกับกำแพงคือหนูตกใจตกใจมากเพราะหนูเพิ่งดูหนังผีเสร็จแล้วคือหนูกลัวมากคือ จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่น่าจะกระสืออะน่าจะเรื่องกระสืออะ แล้วแบบ ตกใจมากเอางี้คือแค่คือตอนเข้าห้องน้ำอยู่อะก็คือขวัญไม่แบบไม่ปกติแล้วขวัญผวาแล้วว่าแบบจะ มีอะไรเกิดขึ้นไหมแล้วพอออกมาแล้วเจออย่างเงี้ยโอ้โห ตายเอางี้นะ คือ อยากให้ทุกคนดูคลิปเต็มนะแต่ไม่ไหวอะคือน่าเกลียดเกินแค่นั้นก็ไม่ไหวแหละ โยนโทรศัพท์ทิ้งเลยอะ <laughs> โอ้ยเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดแม่หนูยังตกแม่หนูปัดผ่าเลยแม่หนูตกใจเหมือนกัน ถ้าเปิดไฟก็จบแล้วใช่ไหม หนูอย่างนี้น่าจะเปิดไฟแต่แบบหรือหนูเปิดไฟแล้วพี่เขามาปิดไว้หนูจำไม่ได้แต่รู้แค่ว่าตกใจตกใจจริงๆอะตอนนั้นคือคนปกติตกใจแล้วเขาจะหลับตากันอันนั้นคือหนูลืมตาอย่างเงี้ยแบบ กัปตันทัวร์จีนมาแล้วค่ะค่ะสวัสดีครับกรีดแล้วถีบเลยค่ะน้องสุพีคือหนูกรีดเสร็จแล้วหนูก็ไปเกาะกับผนังต่อเพราะหนูตกใจมากคือหนูทำอะไรไม่ถูกอะตอนนั้นอะ ทำอะไรไม่ถูกคือตอนนั้นหนูแบบ นั่งช็อกอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่นั่งช็อกยืนช็อกแบบโอ๊ยเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง <laughs> เฮียชอบแกล้งน้องสาวก็มีแค่ครั้งนั้นเลยค่ะ แล้วแกล้งแรงด้วยอันนั้นอะตกใจจริงเลยอะ กินแล้วถีบเลยค่ะเราต้องสู้ผี ปลอบ ตกใจมากตกใจแบบ แกเอางี้ เกล่าลืมมา เกลเกลอย่าลืมมารุ่นหกนะได้เดี๋ยวหนูมารุ่นหกเดี๋ยวออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารุ่นหกอีกครั้งหนึ่งอะไรหรอ วันนั้นที่โบกมือให้เกลย่าหลังเลนพี่พิมพ์ตัวที่พี่กดเลยโอ้ย ว่าแต่ว่าคลิปหลังจากนั้นอ่ะสวยพูดสิว่าไม่สวย พูดสิพูดสิคะพูดสิคะพูดสิคะ คลิปหลังจากนั้นน่ารักให้อภัยได้จริงอยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ ขอดูหน่อยดิ Let me see let me see ขอดูหน่อยนะจ๊ะ เกลย่า iPad ขอดูคลิปไหนจำไม่ได้แหละไม่ได้ดูอ่ะ อันนี้วะ ดูก่อน สวยจบ ปึ้ง เอางี้จบ ตกใจพี่จอมอยู่ไม่ตกใจแล้วแหม